มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ด่วนปล่อยแล้ว ณัฐวุฒิ ใสยเกื้อ เจ้าตัวสวมเสื้อทีมยอดแชมป์ มวลชนไชโยโห่ร้อง ปล่อยแล้วนะคะ ณัฐวุฒิ ใสยเกื้อแกนนำเสื้อแดง เจ้าตัวสวมเสื้อทีมยอดแชมป์ มวลชนไชโยโห่ร้อง เมียพร้อมแกนนำนปช.แห่ให้กำลังใจแน่นค่ะ เมื่อเวลา 11 นาฬิกาของวันที่ 18 ธันวาคม 2563 ผู้สื่อข่าวรายงานว่าเจ้าหน้าที่ราชทัณฑ์ได้ปล่อยตัวนายณัฐวุฒิ ใสยเกื้อนะคะ หรือว่าแกนนำนปช.ซึ่งผ่านขั้นตอนการพิจารณาหลักเกณฑ์พักโทษครบถ้วน หลังศาลฎีกาพิพากษาจำคุก 2 ปี 8 เดือน ในคดีการชุมนุมหน้าบ้านสีเสาเทเวศเมื่อปี 2550 พร้อมกับนายวีรการมุกสิกพงศ์นายวิภูแถลงพัฒนภูมิไทย นายแพทย์เหวงโตจีราการ และนายนพรุตหรือนพรุตวรชิตวุฒิกุล หลังได้รับการปล่อยตัวนายณัฐวุฒิ ใสยเกื้อสวมเสื้อลิเวอร์พูลขึ้นรถตู้ของทางเรือนจำเดินทางจากเรือนจำพิเศษกรุงเทพ ไปติดกำไล EM ที่กรมควบคุมประพฤติ กระทรวงยุติธรรม โดยนางสาวศิริสกุลใสยเกื้อภรรยา นายแพทย์เหวงโตจีราการ นางธิดาถาวรเศรษฐ์นายก่อแก้วพิกุลทอง นายแพทย์ทศพรเสรีรักษ์ เดินทางมาให้กำลังใจ และระหว่างรถตู้ขับออกไปบริเวณหน้าเรือนจำ พบมวลชนคนเสื้อแดงต่างไชโยโห่ร้องให้กำลังใจกันเป็นจำนวนมากเลยค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามได้ที่ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ